มันอยู่ท่อนโซโล่กลางครับตรงนี้อยู่ในคีย์ C minor เริ่มต้นด้วยสาย 2 ช่องที่ 18 ดันสาย 1ครับมีสาย 1 ตรงนี้สาย 1 อยู่กับที่ครับสาย 1 ช่องที่ 18 ดันสาย 2 ขึ้นมา แล้วมาเน้นสาย 2 ช่องที่ 18 คลายลงมา 16 18 สาย 3 ช่องที่ 15 ต่อไปก็จะเป็นลูกเป็นทาโทนิกกัดปิกหน่อยหนึ่ง สาย 5 ช่องที่ 10 จากนั้นเราจะเป็นเน้นในทางมือขวาจะดิดทางลง ช่องที่ 10 นะครับสาย 5 ช่องที่ 10 แล้วลงมาสาย 4 ช่องที่ 10 pull off มา 8 กัดไปเลย มือขวาเน้นทาง มิวสายไว้มันจะเป็นปึ๊กปึ๊กปึ๊ก pull off นะ10มา8แล้วก็ขึ้นมาสาย 5 ช่องที่ 10 มา 8 เหมือนเดิม ลงไปสาย 3 ก็เหมือนเดิม 10 pull off มา 8 สาย 4 ก็ 10 pull off มา 8 พอลงไปชุดสาย 2 กับสาย 3 ก็จะเป็น 11 pull off มา 8 สาย 3 ก็จะเป็น 11 11 10 pull off มา 8 พอลงมาเป็นชุดสาย 1 ก็จะเป็น 11 pull off มา 10 pull off มา 11 10 8 สาย 2 ที่ 11 สาย 1 ช่องที่ 10 เข้ามาสาย 2 ช่องที่ 11 ตรงนี้ pull off ไปเลยนะครับ 11 18 12 11 1ยากนิดนึงอย่าลืมเพราะตรงนี้เรามิวสายไว้ให้เสียงมันแบบบล็อกเป็นมุมบึงๆนิดนึง ตรงนี้กัดปิ๊กด้วย นี่ พอเล่นรวมๆมันค่อนข้างเร็วมันจิกอะ ตัวชุดต่อมานะครับ สาย 2 ช่องที่ 15 ก็ จะเป็นลูกเลกาโต้ สาย 2 ที่ 15 สายหนึ่งก็15กับ13 13 hammer on 15 13 11ถอยมาช่องที่10 hammer on 11 13 pull off มา11 10สายหนึ่งก็8 hammer on มา10 11 10 pull off สาย2ก็จะเป็น11 9 8สาย3ก็จะเป็น10 8 7สาย4ก็จะเป็น10 pull off มา8ก็ลงมาสาย3ช่องที่10 pull off มา7แล้วมาลงช่องที่8ประมาณนี้ มาสาย1มาส่งตรงนี้สาย1ช่องที่11สาย2ช่องที่14ลองฝึกดูช้าๆครับโอเคนะครับ